สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามากิน จุจุวันนี้ เอากระซอยบางๆ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วจ้ะน้ำจิ้มแจ่ว แซ่บๆค่ะมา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  รับประกันความแซ่บ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามามาแซ่บๆกัน ง่ายๆ <laughs> สวัสดีค่ะคุณอรุณีสวัสดีค่ะ มาค่ะ นี่ เถื่อนหน่อยนึงค่ะมื้อนี้ <laughs> มาน้องหน่อย <laughs> แซ่บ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  สันในสันในสวัสดีค่ะคุณสาวผู้ไทยสวัสดีค่ะคุณปารีนาคุณน้ำผึ้งพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้า นะคะ อืม อร่อยอร่อย อืม สวัสดีค่ะคุณนีรามา แซ่บๆนำกัน ค่ะสวัสดีค่ะ มาค่ะคุณมณีรัตน์ กินไปคุยไปมาเนี่ย สวัสดีค่ะน้องเปีย อืม อืม แบบสุกก็แซ่บสุดยอด อืมถึงนอนหรอบอกคะนะคุณ ประมาณบ่ายสามโมง ยี่สิบสามนาทีจ้ะ ครับครับ มา ย่อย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 มาค่ะ ลีโอโวยวาย โอ้ยอยาก เออแม่ลืมลืมมีมีขมอำลำจ้ะ ทำเองแซ่บๆมา อร่อยมาก ฝรั่งกินบ่เป็นฝรั่งกินบ่เป็น เห็นก็สิแบบ ฝรั่งก็สิย้านนะเห็น <laughs> เนื้อสันใน จะนุ่มมาก ให้กินแล้วให้กินแล้ว เดี๋ยวกินแล้วก็ให้ไส้จักอีกจักคำ มาจุน้ำกันค่ะพี่ จุน้ำกัน แซ่บมากค่ะแซ่บมากมากค่ะ ดีค่ะคุณณัฐการสวัสดีจ้ามา อืมทำ น้องหน่อย หยุดแทบทั้งอาทิตย์ เริ่มเฮ็ดงานวันศุกร์เลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทั้งอาทิตย์นี้เฮ็ดงานมือเดียว มาค่ะ เพียอร่อยมาก จุจุ เป็นเนื้อเนื้อวัวสันในแช่แข็งมากจ้ะ จ้า น้องเปียขอบคุณหลายๆจ้ะ เอออยากก้อยคือกัน อืม อืมปากแดงแล้วคุณ คุณนาฏการ ค่ะ น้องหน่อย ปล่อยหมูกรอบเบิ้งไว้หันละ <laughs> มาค่ะสาวผู้ไทย มามา สวัสดีค่ะ คนไทยไกลบ้านสวัสดีจ้าศูนย์ศูนย์แปด มา อืม ปล่อยปล่อยหมูกรอบเบิ้งไว้หันละ เออ แม่หมูกรอบ อืม ผักยังบ่ขึ้นจักอย่างเลยค่ะ แถวบ้านแม่ขวัญยังเย็นอยู่ ยังยังบ่มีหยังขึ้นเลย เดี๋ยวถ้าขึ้นยอดพะเยาะมาแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ บรอกโคลีหวานมาก มาจ้ามามาแซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้มา นี่เป็นก้านบรอกโคลี มาค่ะมามาเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ วันนี้ก็แดดดีอยู่จ้ะประมาณห้าหกองศาข้างนอกห้าหกองศาแล้วก็ อร่อยค่ะ พี่น้ำผึ้ง ทำแจ่วแจ่วเอ่อน้ำน้ำจิ้มแจ่ว แล้ว เดี๋ยวแม่ขวัญลงคลิปในในช่องทำกับข้าว มีช่องเฮ็ดกับข้าวนะครับ อืมขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ น้องวุ้น อืม เห็ด เห็ดแชมปิญองพ่อแน่อยู่จ้ะ แต่ว่าบางเทื่อก็พ้อพิษแหม มันเห็นไหม แบบว่าแชมปิญองพิษนำ ก็ แชมปิญองปลา สวัสดีค่ะ คุณพิมพา เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวไปเขาป่ากันค่ะ อืม ยังหนาวอยู่เลยค่ะ พี่พี่น้ำผึ้ง แบบว่า ตอนกลางคืนยังติดลบค่ะ แต่มาลบสี่ กลางคืนติดลบประมาณลบสี่จ้า บ่ได้เร็ว เป็น สันในจ้า มันลดราคาเลยได้กินเนี่ยคุณมานี่รัต ปกติมันจะอยู่ประมาณสองร้อยสองร้อยอัพสองร้อยขึ้น ทั้งประมาณหกเจ็ดร้อยบาทโลละ สันในงัว ว่าช่วงที่แม่ขวัญซื้อซื้อตอนมันลดราคาประมาณ ร้อยสิบเก้าก็จะประมาณ สามร้อยห้าสิบสามร้อยหกสิบนี่ค่ะ สามร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดสิบเครื่องราคา ต่ำกว่าเครื่องราคาอีก อืมขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวไปเก็บกัน เดี๋ยวไปเก็บกันค่ะผักบุ้ง ผักบุ้งฝรั่ง ผักกูด อืม เก็บทุกผัก ช่วงนี้ อาจจะเรียกได้ว่า หิมะน่าจะเกือบเกือบหมดแล้วจ้ะ แต่ว่าอุณหภูมินี่ยังยังต่ำอยู่ ยังต่ำอยู่ ก็เลย ยังบ่มีผักขึ้น สวัสดีค่ะ คุณหนึ่งนุชมาจ้ะ เป็นสันในแช่แข็งจ้ะ ถ้าแบบ ถ้าแบบสดจะแพงกว่า ที่แบบว่า แบบแช่แข็งมาจากทางอื่นนะ อืม คุณอะไรรู้เนี่ย บ้านเฮาถือว่าถูกค่ะอยู่นี่เนี่ย ราคานั่นคือราคาแบบว่าลดราคาแล้วนะ ถ้าเป็นแบบว่า ราคา เฮ้ยน้ำมูกไหลแป๊บหนึ่งค่ะ อยู่ซื่อๆริโอไม่เห็นบ่ เห็นหัวบ่นะ ก็คางก็แอว ก็เอวก็ข้าง อยากนำ ถ้าเป็นช่วงบ่ลดราคาก็พู้นล่ะค่ะ ราคา double double เป็นแบบคูณสองคูณสามไปเลย แต่ว่าช่วงนี้ บางช่วงเนี่ยบางช่วง สวัสดีค่ะ คุณนิพาพรมา แบบว่า บางช่วงลดราคาค่ะ บางช่วงกะ อัน เด็กน้อยข้างบ้านค่ะ เด็กอนุบาล แต่ว่าบ่รู้ว่าคนในครอบครัวเพิ่นติดบ่ น่าจะ พอจั่งถ้าซุมจั่งแม่ขวัญเป็นจั่งซี้ก็หยุดงานแค่สองอาทิตย์ แล้วก็หลังจากนั้นสองมื้อบ่มีอาการก็ไปเฮ็ดงานได้ สวัสดีค่ะ คุณอิสรีว่าจ้า มามาแซ่บๆนำกันจ้า เอียงผักขวด ขอกินตามตามสไตล์ค่ะ พี่น้ำผึ้ง เกาะขาอยู่นี่ บรอกโคลีหวาน มักส้ม มักส้มกะหวาน ช่วงหนาใกล้ๆเหมือดหนาวเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่น้องโบป่ะ <laughs> ค่ะ คุณนีราตอนใหญ่ค่ะสุดท้ายเอาให้เอาให้สะ สวัสดีค่ะ คุณวชิรสิทธิ์สวัสดีจ้า หวานมาก ริว น่าสงสารมาก นี่มา เดี๋ยว อุ๊บ รุนรุนรุนอ่ะรุนอีกรอบอ่ะหมุนอีกรอบหมุนอีกรอบ อ่ะอ่ะ ห่อไว้ไส้อะค่ะ เยอะเราน่ะอันนี้มา เดี๋ยว อุ๊บ อุ๊บอุ๊บดีๆอุ๊บดีๆ หมุน คำนี้ ซิป อืม เฮ็ดเหมือดค่ะว่าแต่ยามอยากกิน อืม เฮ็ดเหมือด อีแม่เฮ็ดหยังเฮ็ดเหมือดว่าแต่ยามอยากกิน ยามขอ นี่ค่ะมื้อนี้ก็แซ่บๆกันมีลีโอโชว์ช่วงสุดท้ายลีโอโชว์ แม่แม่มีอีกไหมแม่ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ทำตาปิ๊บปิ๊บว่า โอเคค่ะ มื้อนี้ก็มากินกันแซ่บๆแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะขอบคุณค่ะลีโอได้กินแล้ว <laughs> มากหลายมากหลายทั้งลีโอทั้งเปเล่ค่ะ แต่ว่าเปเล่กัดแม่ขวัญเมื่อวาน <laughs> เปเล่กัดแม่ขวัญเมื่อวาน กัดแห้งแต่ว่ากัดกัดบ่เข้าดอกแต่ว่ากัดแห้งอยู่ จักไส้บ่พอใจหยังดอกไส้ใหญ่ ประจำประจำ กัดฝรั่งนี่ประจำ ช่วงนี้แม่ขวัญแพ้ มีคันมีหยัง โอเคค่ะมื้อนี้มื้อนี้แค่นี้ค่ะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนขอบคุณหลายค่ะหิมะเศร้าแล้วคุณมณีรัตน์เดี๋ยวก็ได้ไป ได้ไปเก็บผักเก็บเห็ดกัน เดี๋ยวจังทะเบิ่งกันค่ะน่าจะเดือนหน้าน่าจะได้ ได้เก็บเก็บเก็บเห็ดเห็ดแรกเห็ดอ่ามอเลนน่ะ จ้ะ เห็ดมอเลนเห็ดเจดีนะคะ โอเค โอเคค่ะขอบคุณสุผู้สุคนค่ะจังใดก็กินข้าวแซ่บนอนหลับฝากช่องแม่ขวัญนำนะคะฝากขอบคุณหลายๆสุผู้สุคน สำบายดีค่ะดูแลสุขภาพค่ะบ๊ายบายพ้อกันใหม่จ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย